ที่พี่บอกเลยน้องไปหาที่ไหนไม่ได้นะครับ ก็คือสถิติหน้านี้ นอกจากบทพี่ยังแยกหัวข้อให้ด้วย ว่าฟิสิกส์แต่ละบทเนี่ยหัวข้อไหนออกเยอะ โอเคนะฮะ แล้วถ้าน้องดูสีนะครับ สีดำก็คือออกหนึ่งข้อ สีแดงก็คือออกมากกว่าหนึ่งข้อ สีเทาก็คือออกผสมกับบทอื่น โอเคไหมครับ แล้วพอน้องมีฉาดนี้ปุ๊บน้องเจ็ดนาทีอย่างเช่นเนี้ย ถ้าน้องพูดถึงงานพลังงาน สิ่งที่น้องต้องโฟกัสแน่นอนคืออะไรครับ อนุรักษ์พลังงาน เห็นไหม ถ้าน้องพูดถึงสมดุลกลเนี่ยน้องพูดถึงสมดุลกล น้องจะไปโฟกัสสมดุลการเคลื่อนที่ซิกมา F เท่ากับศูนย์ไหม ไม่ โฟกัสไปก็เหนื่อย เพราะว่าข้อสอบออกอะไรครับ สมดุลการหมุน โอเคป่ะฮะฉะนั้นน้องมีสถิติพวกนี้มันจะช่วยให้เราเป็นไงลูก เตรียมสอบได้เร็วขึ้น